อยู่ เดี๋ยวลองสว่าน
น่า น่าน่าจะเอาไม่อยู่
อ่าแล้วก็ใส่
ตาตามดแบบใหญ่มากอะพี่ที่มันไหลเป็นน้ำเลยอะ
โอ้โหลงกลึงเหอะอย่างนั้นนะ
อืม
ทำไมเสียบไม่ได้
น้องก็เสียบดีๆสิครับ
เข้าไปที่ตัว
ได้ไหม อาจารย์ลืม
อ่าโอเค
กากเพชร
อันนี้เข้าไปลึกไปนะ เดี๋ยวมันจะกระแทกกับตัวตัวไกด์ตัวไกด์
การต้องทากากเพชรก่อนนะ
อ่าเอาแค่นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะล่นออกมาได้นะเนี่ยอ่าเสร็จแล้วก็จะหมุน
อันนี้ใครไปคนขอเนี่ยน้องหญิงเหรอ หรือว่าสิทธิ์พี่โอ้
เขาเป็นคนขอเขาเขามี connection
โอ้ย
อ่านี่ดันมาแล้วแป้งนะ
แต้มเอา
แต้มเสร็จแล้วหมุนมา
อ๋อนี่
อ่านี่แต้มเลยนะครับ
อ๋ออาจารย์ลดแต้ม
เนาะ
อ่า แต้มเลยสี่มุม
แต้มแต้มสี่มุม
อุ้ย
เดี๋ยวเราแต้มเยอะ อ่านั่นแหละแต้มแค่นั้นแหละ อ่า โอเค เสร็จปั๊บหมุนมา อ่า โอเค หมุนไป อ่า อีกมุมหนึ่ง
อ๋อ
อ่า โอเคเสร็จปั๊บดึงมา
โอเค
ปึ๊บ
นะดึงแล้วหมุน เห็นปะ
โอ้โห
คือคือเนี่ย
เสียงแบบ
เห็นไหมครับ
คลืดคลาด
อ่า ดึงแล้วก็หมุน อ่า โอเค อ่า โอเคละ <coughs> ต่อไปนะเวลาที่เราบดด้วยสว่าน ถ้าบดสว่านห้ามใช้ด้านโค้ดนะ ใช้ด้านฟินอย่างเดียว
ด้านฟินด้านฟิน
ด้านโค้ดมันจะเป็นเส้น นะครับ อ่า เสร็จปั๊บอยู่นะครับ อ่า เราก็กด เราดันเข้าไปนิดนึงก่อน ให้มัน อ่า ไม่ให้มันสัมผัส แล้วกดนะ กดแช่ แล้วดึงนะดึงแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดึงแล้วฝั่งนี้ดึงมา มันเหมือนกับการบดวางมืออะแต่ว่ารอบมันจะปั่นเร็วกว่านะ
ใช่มันก็มันเร็วอ่ะ
รอบกลับ
อ่านะแต่แค่นะแค่นี้เป็นเส้นเลยนะเนี่ยเราดึงแล้วฝั่งนี้นะครับ
จับไปจับไปจับไป
อ่าโอเค แล้วก็ลองร่นดูว่า มันโอเคหรือยังเห็นไหมนะครับ
ใสนะ
อ่าแล้วก็ผ้าชิดด้านข้างหรือปลดสว่านก็ได้นะเสร็จแล้วแต้มต่อใช่ไหมครับ
ไฟ
ถ้ามันยังไม่หมดเราแต้มต่อเลยนะครับอ่านี่คือการบดด้วยตัวสว่านนะครับอ่าวิธีการจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วลองเช็ดดูว่าโอเคไหมระหว่างหน้ากับบ่าเนี่ย
ตรงนี้สว่าง
น้องเห็นไหม
มันสว่างจับก้างเลย
ใสไหมใสไหม
อ่าเห็นป่ะ
เดี๋ยวเราถอดออกมาดู
นี่ไง
เดี๋ยวมันจะเริ่มขาวแล้วเห็นป่ะ
ใสมาหน่อยอย่างเงี้ย
นะครับอ่าเราบดก่อนนะประมาณห้านาทีก่อน
เออ
แล้วก็ถอดมาดูทีนึง
อื
แล้วก็ไล่ไป
ม
โอเคนะ
ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออก
นะครับใช่นะครับนะไม่ได้แช่อย่างเดียวนะ ดืดดืดดืดเหมือนกับเราปั่นนะปืด
เก่งไปขอมาได้ สุดยอดไปขอมาได้
ปืดปืดเห็นป่ะนะเหมือนเราปั่นนะครับ
connection ดีมาก
แค่เดี๋ยวลงลึกเกิน
อ่าเวลาที่มันเริ่มไม่สีแล้วแสดงว่า
อาจารย์ครับช่วยสาธิตวิธีการใช้สว่านให้ดูหน่อยครับ
อ่ากากเพชรมันหมดละ
ใส่ไหม
อ่าเราแต้มต่อคราวนี้อ่าแต้มต่อเลย
อาจารย์บอกทำอย่างนี้ดิ
อ่าแต้มสี่มุม
ไม่ขำ
เอาอะไร
ทำอย่าง
หนึ่ง
ไปไปบอกอาจารย์เหรอว่าทำอย่างนี้เหรอ
นี้มาก่อน ไม่ใช่อาจารย์ก็ทำอย่างนี้ให้ดูไงทำอย่างนี้ไง
อ่าสอง อ่าสาม
อาจารย์เจดหัวเราะอ่ะ
อ่าข้างนี้
อาจารย์ก็ขำขำ
โอ้ย
อ่าโอเคแล้วดึงนะดึงเสร็จปั๊บแล้วก็หมุนให้มันเกลี่ยเห็นไหม
ว่ะ
ครับ
เนี่ยหมุนให้มันเกลี่ยไปเนี่ยสองหน้าไม่ต้องหมุนทั้งรอบหมุนไปหมุนมาให้มันเกลี่ยอ่าโอเคนะ
หมุนให้เกียร์
เสร็จปั๊บเราก็บดต่อคราวนี้นะครับ
ต่อ
อ่าเวลาที่เรากดครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งให้มันสี โอเคนะให้มันหลุดจากบ่ามันก่อนนะอ่าแล้วดึง เนี่ยเห็นไหมตามดถ้ามันตื้นเนี่ยมันจะแป๊บเดียวหมดเลยนะถ้าตามดมันไม่เยอะนะ
แต่อันนี้ของคิด
อาจารย์อาจารย์ถามว่า
โอ้โหผมว่าอันนี้
นะครับ
ดึงไปข้างหลังหรือดึงไปข้างล่างอาจารย์
น่าจะเนียนแล้วแหละ
ตอนนี้เอื้อมมือถึงหลอดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าดึงข้างหลังหรือดึงข้างล่าง เพราะมัน
ไม่